สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋าคลาสจระเข้แม่น้ำไนล์มาอัปเดตให้ชมค่ะ อีกหนึ่งรุ่นงานแฟชั่นสวยคุณภาพผลิตจากแม่น้ำไนล์ซึ่งสายพันธุ์นี้หายากนะคะ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่นำเข้า และเป็นสายพันธุ์ที่มีราคาสูงเป็นอันดับสองของโลกรองจาก alligator ของอเมริกาด้วย ลวดลายของน้องหนังของน้องเนี่ยสวยค่ะ แล้วน้องเอ๋ก็คัดให้พิเศษอย่างดีเลยนะคะ รุ่นนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ สิบ นิ้ว ส่วนสูงของกระเป๋าจะอยู่ที่ สี่จุดแปด นิ้ว ความหนาด้านข้างอยู่ที่ สาม นิ้วค่ะ ใช้จระเข้แม่น้ำไนล์หนึ่งตัว หนึ่งตัวเต็มๆเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งงานหนังจระเข้คุณภาพนะคะ พี่ๆคะขนาดกว้าง สิบ มันเป็นจระเข้ตัวใหญ่ ซึ่งกระเป๋าหนังจระเข้ ยู เอส ใบแค่นี้ค่ะ ถ้าผลิตจากจระเข้ทั้งตัวต้องมี แปดถึงเก้าพัน บาทแน่นอน ปกติรุ่นนี้น้องเอ๋ขายอยู่ใบละ ห้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งมันเป็นราคาที่ถูกมากนะคะพี่ๆ เพราะมันกว้าง สิบ แล้วจระเข้เนี่ยมาเป็นตัว มาเป็นตัวแบบนี้ น้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆพิเศษเพียงใบละ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น นี่ถือว่าเป็นราคาที่ ถูกมากนะคะ เมื่อเทียบกับคุณภาพก็คุ้มมากนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่นำเข้า อ่า จระเข้ตัวนี้นะคะ สายพันธุ์แม่น้ำไนล์ค่ะ ว้าว หัวกะโหลกจะเหมือนเอ่อสายพันธุ์สยาม แต่ใบนี้มีแปดปุ่มเลยนะคะ สีที่หนึ่งคือสีน้ำตาลแดง กระดูกสวยเรียงตัวสวยนะคะ ด้านข้างหนังค่อนข้างเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็คือลวดลายของแม่น้ำไนล์เนี่ยลายเขาจะเป็นแถวเป็นแนวดีมากๆเลยนะคะ ส่วนด้านในนะคะ พี่ๆขาดูช่องใช้งานด้านใน ใส่กระเป๋าตังยาวได้ค่ะ มีช่องใส่บัตรตรงนี้ด้วย แล้วก็ช่องอเนกประสงค์นะคะ ช่องใช้งานตรงนี้พี่ๆใส่ที่มือถือกระเป๋าตังยาวเข้าของเครื่องใช้ แต่ถ้าจะให้น้องเอ๋แนะนำนะ น้องเอ๋ไม่แนะนำให้ใส่กระเป๋าตังยาวแล้วล่ะ เพราะว่าเขาจะมีช่องใช้งานตรงนี้สามารถใส่เงินได้เลยนะคะ สวยคุ้มแน่นอนใส่เครื่องสำอางใส่อะไรแบบสะดวกสบายนะคะ ตัวสายสะพายก็จะเป็นสายโซ่ร้อยหนังค่ะ ไปต่อกันที่ สีต่อไป สีต่อไปเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลต สีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ งานรุ่นนี้คือสวยทุกใบ เนียบทุกใบคัดพิเศษทุกใบจริงๆ ถ้าพี่ๆสนใจกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ ที่ผลิตจากจระเข้ทั้งตัวนะคะ พี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทหาน้องเอ๋ได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินก็แจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ อันนี้คือสีน้ำตาลช็อกโกแลต ถ้าเราไม่ใส่สายสะพาย เราถือเป็นกระเป๋าคลัชก็สวยนะคะ พี่ๆค่ะ เรียบหรูและดูดีและใช้งานดีมาก และความคุ้มค่าในเรื่องของความแข็งแรงทนทาน แน่นอนว่าหนังแท้เนี่ยจะมีความแข็งแรงทนทานกว่าวัตถุดิบอื่นๆทั่วไป รับจากน้องเอ๋ไปแล้วพี่ๆใช้ได้เป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี อย่างต่ำใช้คำว่าอย่างต่ำนะคะ คุ้มแน่นอนค่ะ สวยแน่นอนค่ะอ่าดูความสวยของสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ และน้องเอ๋มีของแถมสวยๆ ให้ทุกออเดอร์ ของแถมช่วงนี้เป็นขาจระเข้แท้อันนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ <laughs> พี่ๆค่ะ แต่น้องเอ๋ก็หามาได้เรื่อยๆแหละ แต่รอบนี้ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะคะ พี่ๆค่ะ มีของแถมสวยๆให้ทุกออเดอร์เลยค่ะ สะพายสวยนะคะ รุ่นนี้สะพายออกมาแล้วสวยดูแบบคุณหญิงคุณนายมาก มาดงมาดามอย่างเงี้ย โอ้ยสวยพี่ๆค่ะ ดูแบบ perfect นะคะ หรือจะ cross body ก็สวยนะคะสำหรับงานตัวนี้สวยทุกใบนะคะ พี่ๆค่ะ สวยทุกใบ แล้วก็เป็นงานจระเข้ฟอกนิ่มด้วย ไปต่อกันที่สีต่อไป สีต่อไปเป็นสีดำ อ่า พี่ๆค่ะ พี่ๆค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมากๆเลย มาต่อกันที่สีดำนะคะ สวยทุกสีเลย นกเอกมีทั้งหมด อ่า มีทั้งหมดสามสีนะคะ มีสีดำ มีสีน้ำตาลช็อกโกแลต แล้วก็สีน้ำตาลแดงนะคะ โอ้โห แม่น้ำนายของแท้ค่ะ พี่ๆค่ะ สวยงามมาก กระดูก เนี่ยแหละเสน่ห์ของกระเป๋าหนังจระเข้นะคะ มีความสวย มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้นะคะ เนี่ยจระเข้ทั้งตัว พี่ๆดูสิคะ หัวกะโหลก เห็นไหม ลำตัวมาเป็นตัวอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม ถือสวยนะ สะพายสวย cross body สวยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ใหม่ปรับเป็นถือแบบสั้นให้หน่อย ถือเป็นปรับถือเป็นแบบสั้นเนี่ยก็คือใช้ตัวสายสะพายพันรอบฝากระเป๋านะคะ พี่ๆค่ะ เราก็สามารถใช้งานเป็นสายสั้นแบบนี้ได้เลยเก๋ๆโอ้เลิศมากเลยค่ะ จะถือท่าไหนก็สวย ถ้าพี่ๆสนใจก็แคปภาพมาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าหนังสวยๆแบบนี้อีกนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ